อันตรายที่คนไทยไม่รู้ นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังทำให้ร่างกายเราป่วยอีกด้วยมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ อันที่หนึ่งนะครับแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกครับอาหารพวกนี้จะใช้เนื้อสัตว์ในส่วนที่แย่ที่สุดแล้วนำมาปรุงรสอันที่สองครับขนมขบเคี้ยวต่างๆครับที่หลายๆคนชอบทานมีงานวิจัยพบว่าถ้าเรากินขนมพวกนี้นะวันละ1ห่อทุกๆวันผ่านไป1ปีเต็ม เราจะได้รับน้ำมันพืชไปถึง5ลิตรเลยนะครับอันที่3ครับคุกกี้ครับคืออันนี้เลยใครที่ชอบกินคุกกี้มันจะมีแต่น้ำตาลรวมถึงไขมันทรานส์พอเราทานเข้าไปนะมันจะทำให้เราเกิดปัญหาหลอดเลือดอุดตันที่สมองและหัวใจตามมาอีกนะครับอันที่4ครับเฟรนช์ฟรายเพราะมันจะต้องเอามาทอดผ่านความร้อนสูงครับและสุดท้ายเกิดสารก่อมะเร็งนั่นเองครับอันสุดท้ายครับโดนัทครับมันจะมีแต่แป้งน้ำตาลสุดท้ายมันมีไขมันทรานส์อยู่ปริมาณที่สูงมากครับยิ่งกินไขมันยิ่งอุดตันครับนี่คือ5อาหารที่อยากให้ทานน้อยที่สุดเลี่ยงได้เลี่ยงครับ